สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเรียนในรายวิชาสุขศึกษานะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เจตคติในเรื่องเพศค่ะ ในหน่วยที่สามนะคะ สาระการเรียนรู้ ก็จะมีหนึ่งเลยเรื่องเจตคติในเรื่องเพศ สอง เรื่องความเชื่อและความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องเพศ สาม ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อเจตคติในเรื่องเพศค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อเจตคติในเรื่องเพศค่ะ เจตคติเป็นสิ่งที่เรียนรู้และเป็นแรงจูงใจที่จะทำให้แต่ละคนเนี่ยนะคะ กล้าที่จะเผชิญหรือหลีกเลี่ยงนะคะ ซึ่งการที่แต่ละบุคคลเนี่ยจะมีเจตคติในเรื่องเพศเป็นอย่างไร ก็จะขึ้นอยู่กับว่าความเชื่อนั้นเป็นอย่างไร เกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะได้แก่ปัจจัยที่หนึ่งนะ ปัจจัยอิทธิพลของครอบครัวนะคะ ครอบครัวเนี่ยถือเป็นสถาบันแรกเนาะที่เราได้รับการอบรมแล้วก็เลี้ยงดูมา ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับความรู้ต่างๆจากพ่อแม่นะคะ บุคคลในครอบครัว สมาชิกทุกคนในครอบครัวก็จะมีส่วนช่วยทำให้ครอบครัวเนี่ยนะคะอบอุ่น รวมไปถึงการส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับเจตคติในเรื่องเพศ และการแสดงออกทางพฤติกรรมทางเพศอย่างเหมาะสมนะคะ ซึ่งครอบครัวเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองเนาะก็จะเป็นคนที่ถ่ายทอดความเชื่อเจตคติให้กับเด็กนะคะ โดยทั้งเจตนาและไม่เจตนาค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราควรสอนให้เด็กเห็นคุณค่าในตนเอง ปลูกฝังพฤติกรรมที่ดี ให้รู้จักให้เกียรติผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิง หรือกลุ่มคนที่เป็นเพศ เอ่อ ความหลากหลายทางเพศก็ตามค่ะ อิทธิพลข้อที่สอง อิทธิพลของเพื่อนค่ะ เพื่อนนะคะอยู่หมายถึงคนที่อยู่ในวัยเดียวกัน หรือวัยที่ใกล้เคียงกัน และมีรสนิยมหรือความสนใจต่างๆที่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเพื่อนจึงมีอิทธิพลอย่างมากในเอ่อทั้งทางบวกแล้วก็ทางลบนะคะ การที่เราคบเพื่อนที่ดีมาจากครอบครัวที่เป็นแบบอย่างที่ดีก็จะชักชวนกันทำกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์ อย่างเช่น การตั้งใจเรียน การช่วยเหลือคนอื่น การอยู่ในระเบียบที่ดีของสังคม รวมถึงมีความประพฤติที่เหมาะสม ก็จะทำให้ เอ่อมีการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะคะ อิทธิพลข้อที่สาม อิทธิพลของสื่อค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเราได้รับข้อมูลข่าวสารจากสื่อต่างๆ ก็จะส่งผลให้แต่ละคนเนี่ยมีทัศนคติและมีพฤติกรรมทางเพศที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นเนี่ยนะคะ เอ่อ เด็กๆส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็จะให้ความสนใจกับสื่อต่างๆ ที่เป็น เอ่อ ตัวแพร่เผยแพร่ข้อมูลเรื่องเพศมากขึ้น อย่างเช่นสื่อทางอินเทอร์เน็ตนะคะ โทรทัศน์นะคะ นับว่าสื่อเนี่ยเป็นอิทธิพลอย่างมากสำหรับวัยรุ่นนะคะ ในการเปิดโอกาสให้แต่ละคนเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลนะ ความรู้ การแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดกว้างเกี่ยวกับเรื่องเพศมากขึ้น อิทธิพลข้อสุดท้ายนะคะ อิทธิพลทางวัฒนธรรมนะคะ ปัจจุบันเนี่ยสังคมโลกเรานะคะ ถือว่าเป็นสังคมแบบพหุวัฒนธรรมนะคะ นั่นก็คือการที่แต่ละกลุ่มคนเนี่ยนะคะมาอาศัยอยู่รวมกันไม่ว่าจะมีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ หลากหลายชาติพันธุ์ หลากหลายศาสนา สถานะทางสังคม ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีรวมถึงวิธีการดำเนินชีวิตนะคะ ความเชื่อและค่านิยมทางการเมืองด้วยนะคะ รวมทั้งความหลากหลายทางเพศนะคะ ดังนั้นเราต้องยอมรับความแตกต่างและความเท่าเทียมกันในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของผู้ที่อาศัยอยู่ในสังคมเดียวกันค่ะ ก็มาถึงสรุปนะคะ ความรู้ความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเพศที่ถูกต้อง ก็จะส่งผลทำให้ เจตคติในเรื่องเพศของวัยรุ่นเนี่ยถูกต้องตามไปด้วยนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้วัยรุ่นเนาะมีเจตคติที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ยก็มีทั้งหมดสี่ปัจจัยที่เราได้เรียนกันไป ก็จะมีหนึ่งเลยนะคะ อิทธิพลของครอบครัว สอง อิทธิพลของเพื่อน สาม อิทธิพลของสื่อต่างๆ และสี่ อิทธิพลทางวัฒนธรรมค่ะ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนก็ควรที่จะคิดอย่างมีเหตุผล วิเคราะห์และเลือกรับข้อมูลข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศที่ถูกต้อง เพื่อนำไปสู่การมีเจตคติทางเพศที่เหมาะสม รวมไปถึงการแสดงออกและพฤติกรรมทางเพศที่เหมาะสมต่อไปค่ะ มาถึงกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้นะคะ วันนี้จะให้นักเรียนแข่งขันกันตอบคำถามนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปในสมุดของนักเรียนเนาะ ยกตัวอย่างข้อแรกนะคำนี้ประโยคนี้เนาะประโยคนี้คือคำว่าอะไรนะคะ นักเรียนก็เขียนตัวอย่างไปอ่ะอย่างสมมติว่าเฉลยข้อนี้คือคำว่าวันนี้ไม่มีการบ้านอ่ะมีใครทายถูกบ้างไหมคะ ถ้าทายถูกแสดงว่านักเรียนเก่งมาก เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มของจริงละนะคะ เดี๋ยวมาดูคำถามข้อที่หนึ่งนะคะคำถามข้อที่หนึ่งค่ะ ใบ้ให้ว่าเป็นเกี่ยวกับอิทธิพลทางวัฒนธรรมของคนไทยในสมัยก่อนคำประโยคนี้มีทั้งหมดหกพยางค์ค่ะ นักเรียนสามารถเขียนลงไปในสมุดได้เลย คำถาม ข้อที่สอง ประโยคนี้มีทั้งหมด ห้าพยางค์ค่ะ เป็นเรื่องที่เราเพิ่งเรียนมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ถ้าใครพอจะนึกออกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เขียนคำตอบข้อที่สองลงในสมุดได้เลย คำถามข้อที่สามค่ะ คำนี้อาจจะต้องแปลความตีความนิดหนึ่งเนาะ เนื่องจากคำนี้มีทั้งหมดหกพยางค์ค่ะ คำนี้คือคำว่าอะไร ใบ้ให้สักเล็กน้อย สัญลักษณ์ที่เป็นภาพอันสุดท้ายนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ตาชั่ง เขาจะเรียกว่าตาชั่งคาน เราจะพบเห็นสัญลักษณ์นี้ในสถานที่ใดนักเรียนลองทายดู คำถามข้อที่สี่ ข้อนี้ง่ายมากนะคะ คำถามข้อที่สี่มีทั้งหมดสามพยางค์ค่ะ คือคำว่าอะไร เขียนลงคำตอบลงไปในสมุดได้เลยค่ะ คำถามข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเนี่ยมีคะแนนพิเศษให้นะคะ เนื่องจากข้อสุดท้ายเนี่ยมีประโยค เอ่อ เป็นข้อความที่ค่อนข้างยาวเนาะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าคำสุดท้ายคือคำว่าอะไร คำถามข้อที่ห้าค่ะ ข้อสุดท้าย คำนี้เนี่ยอาจจะเป็นคำคมคำขวัญโดนใจนิดหน่อยนะคะ ลองทายดูว่าคำถามข้อที่ห้าคือคำว่าอะไร มีมากกว่าสิบพยางค์แต่ไม่เกินสิบห้าพยางค์ค่ะ เขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปในสมุดได้เลยค่ะ ใครตอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเฉลยไปพร้อมกันนะคะ เฉลยคำตอบเกมทายคำจากอีโมจิ ข้อที่หนึ่ง คำนี้คือคำว่า ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าค่ะ ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า ถ้าใครถูกได้หนึ่งคะแนนขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แต่ถ้าใครผิดนักเรียนเขียนข้อความที่ถูกต้องแก้ไขลงไปในสมุดได้เลยนะคะ คำถามข้อที่หนึ่งเฉลยก็คือผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าค่ะ เฉลยคำถามข้อที่สองค่ะ คำถามข้อที่สองคือคำว่า ความคิดในเรื่องเพศ หรือถ้าใครตอบว่าความรู้ในเรื่องเพศก็ได้นะคะ ได้หมดทั้งสองคำเลย ถ้าใครตอบความคิดในเรื่องเพศ หรือความรู้ในเรื่องเพศนะคะ ได้ไปเลยหนึ่งคะแนน ถ้าใครผิดก็เขียนแก้ไขด้านหลังนะคะ คำถามข้อที่สามค่ะ คำถามข้อที่สามคือคำว่า ยาเสพติด ผิดกฎหมาย อีกครั้งนะคะ ยาเสพติด ผิดกฎหมาย คำถามข้อที่สาม ถ้าใครตอบถูกเก่งมากค่ะ รับไปเลยหนึ่งคะแนน ถ้าใครผิดนักเรียนเขียนแก้ไขไว้ด้านหลังได้เลย เฉลยคำถามข้อที่สี่ คำถามข้อที่สี่คือคำว่า โรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้า ตอบถูกไหมคะ ถ้าตอบถูกนักเรียนรับไปเลยหนึ่งคะแนน ถ้าใครตอบผิดก็เขียนแก้ไขไว้ด้านหลังนะคะ คำถามเฉลยข้อที่สี่ก็คือโรคซึมเศร้านั่นเอง เฉลยคำถามข้อสุดท้าย ข้อนี้มีคะแนนพิเศษนะคะ มาลุ้นกันดีกว่า คำถามข้อที่ห้า ข้อที่ห้าคือคำว่า บุหรี่ทำลายปอด รักข้างเดียวตลอด ทำร้ายใจ อีกครั้งนะคะ บุหรี่ทำลายปอด รักข้างเดียวตลอด ทำร้ายใจ ถ้าใครตอบถูกรับไปเลยสองคะแนนค่ะ แต่ถ้าใครผิดนักเรียนเขียนแก้ไขไว้ด้านหลังได้เลยนะคะ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สามในวันนี้ รวมไปถึงมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็คือเกมทายคำจากอีโมจิ ใครได้กี่คะแนน เดี๋ยวอย่าลืมมาบอกครูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ